วันนี้วันที่ 6 เมษายนนะครับ เราจะมาหาจั๊กจั่นกัน เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับผม ตามเวลาประเทศไทย ไป ใส่มะกะมัวนะ แต่ยังเยอะ เที่ยวไร เซยอเมยยอโดไฮ ถ้าเราจะดู เราจะดูไอ้จั๊กจั่นตามต้นไม้นะครับ ต้นไม้แห้งๆ อะไรพวกเนี้ย ไม่เจอเลยนะครับ วันนี้ฝนตกมันน่าจะออกมาเยอะนะ เจอแล้วครับหนึ่งตัว มันเพิ่งออกมาเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่นะฮะ จั๊กจั่นตัวน้อยๆ กำลังจะบิน เสียดายนะ โดนยักษ์จับกิน ได้แล้วนะฮะหนึ่งตัว ไป หาต่อครับ เราจะไปหาตามไม้นะครับผม จะยืน จะมีไหมเนาะ ไม่เจอเลยเว้ยเฮ้ย มืดหน่อยนะฮะ โอ้ เพิ่งจะเจอตัวเดียว ไม่มีนะครับผม <coughs> มันไม่เยอะว่ะ เอ้ย ไม่มีเลย นี่หนึ่งตัวนะครับ ใช่ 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 นี่ไง เอาดิ ตาไม่ดีนี่กูเนี่ย มันตัวเล็กเหลือเกิน ตามต้นกล้วยนี่มีปะวะ เอา นี่ นี่ นี่หนึ่งตัว โอ้โห กำลัง ไหนวะ นี่ไง โอ้โห หนึ่งตัว นี่อีกตัวหนึ่ง มีอีกไหมเนี่ย เรามาเช้าเกินไปเหรอ อ๋อ มันไม่เยอะหรอก ทำไมกูยังไม่เจอเลยวะ อันตัวผมนี่ยังไม่เจอสักตัวเลย หาจนปวดหัวเลย มึงอยู่ที่ไหนวะ โอ้ย ปวดหัวอย่างแรงเลย มาหาจักจั่นตอนกลางคืนแบบนี้ โอ้ ตอนนี้ต้องมีแน่นอน ต้องมีแน่นอน จ๊ะเอ๋ เอ้า รอดได้ไงครับเนี่ย ไม่เจอเลย อ๋อ นี่ไง หนึ่งตัว เจอแล้วฮะ จ๊ะเอ๋ ว่าไงพ่อหนุ่ม ขอโทษด้วยนะ ได้แล้วฮะ หนึ่งตัว ภูมิใจมากๆ เลยอะ เพิ่งจะได้ตัวเดียว <laughs> โอ้ย จะได้พอกินไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> โอ้ ต้นไม้แห้งๆ อะ ต้นไม้ใหญ่ๆ อะ มันจะอยู่ มีปะวะ ไม่เจอเลย เพิ่งได้ตัวเดียว เนี่ย ต้นไม้แบบเนี้ยทำไมมันไม่มีวะ ทั้งๆ ที่มันน่าจะมีนะ อันนี้มันเป็นไฟแฟลชของโทรศัพท์ไง มันมองไม่ได้ค่อยไกลเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นไฟฉายนี่มันจะมองเห็นไกลมากเลย ไม่เจอเว้ย มันจะมีแค่บางที่ปะวะ เดี๋ยวผมเจอ เดี๋ยวผมถ่ายให้อีกที่หนึ่งนะครับ เจอแล้วฮะ ตัวที่สอง โอ้โห ครั้นหาเป็น 10 กว่านาที เพิ่งจะได้ตัวที่สอง <laughs> โอ้ย อนาถจริงๆ เลยกู สงสัยมันจะยังไม่ออกมั้งครับ เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งจะทุ่มกว่าๆ มันออกมาแต่อาจจะยังออกมาไม่เยอะอะไรเงี้ย เห็นไหมฮะ ตัวนี้เขียวแป๊ด มันกำลังจะกลายเป็นแมง เขาเรียกแมงอะไรนะ ที่มันร้องเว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 เนี่ย ไปต่อฮะ หากันต่อครับไป นะฮะ หลังจากที่ผมไปมาแป๊บเดียวฮะ เจอแล้วสองตัว สามตัวเลย นี่ฮะ โอ้ วันนี้ไม่กินแห้วแล้วครับ เอ๊ะ มันตัวเก่านี่หว่านี่ <laughs> อันนี้ตัวใหม่นะฮะ โอเค พอได้อยู่ พอได้อยู่ คราวนี้ โอ้ ทอดกรอบนะครับผม คือสิแซ่บแต่เนาะ โอ้ย แมงอันนี้เขาก็กินนะฮะ แต่ผมจะไม่เอานะครับ ผมจะเอาแต่จักจั่น โอ้ ตรงนี้อีกสองตัวเลยนะครับผม เดี๋ยว ผมขอปีนขึ้นไปก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โห อันนี้ออกแล้วนี่หว่า ตรงนี้ยังไม่ออกนะครับ อยู่ซะสูงเลย โอ้ย เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิดแล้วเด้อบ่ ไปหาต่อครับพี่น้อง โอ้ มันจั่งสิมีหลายบ่นี่ มึงอยู่ไส มาหากูนำแหน่ กูคิดฮอดมึง พวกมึง คิดฮอดหลายๆ หลาย มาหากูจักหน่อยแหน่เบ้ บ่มีแล้วครับพี่น้อง เบิดแล้วเด้ สิไปหาหม่องใดต่อ ต้นไม้ก็แบบ มันก็บ่พอมีเนาะ ต้นไม้บ่หลายแล้วครับ นู่น ต้นไม้ใหญ่ แล่นไปแล้วครับพี่น้อง เจอบ่ จ๊ะเอ๋ บ่มีเลยครับพี่น้อง หมู่ผมก็มาหากันจั่งซี้แหละครับ มาแนมเบิ่งตามต้นไม้มันสิมีจักโตนี่บ่ โอ้ย บ่มี ถ้าซั่น เดี๋ยวผมเจอ เดี๋ยวผมจะถ่ายใหม่นะครับผม ตอนนี้ไม่เจอแล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้ เจอแล้วครับพี่น้อง ไหนวะ กล้องแฟลชมันก็ เออ เจอแล้ว โอ้ ได้หลายอยู่บ่ หน่อยเดียว โอ้ ยังไม่เยอะ เอา เดี๋ยวใส่ก่อน ขี้เกียจจับ อยู่ไหนเนาะ มาหาลูกพ่อมา มา กุ๊ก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  หรือต้องเรียกแบบไก่ มึงถึงจะออกมา ก็ไม่เจอนะครับ หายังไงหาไม่เจอ เดี๋ยวผมเจอ เดี๋ยวผมถ่ายอีกรอบนึงนะครับ เจอแล้วนะครับพี่น้อง ตัวนี้กำลังออกมาเลยครับผม กำลังสวยงามเลย แต่มันดุกดิกอะ มันจะดุกดิกดุกดิก ชวนขนหัวลุกหน่อยหนึ่ง <laughs> เออ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็ นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ตัวนี้มันไม่มีละ มันออกไปละ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับผม ช่วยกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีละ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม โอเค จะเจออีกไหม มันจะมีอีกไหม ตัวนี้ล่ะ ไม่มีเลย ลอกกัน ลอกกันได้ลงคอ <laughs> มันไม่ค่อยมีอ่ะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้ วันนี้ก็ฝนก็ตกอยู่นะ อันนี้เอาทิ้งนะครับ เอาทิ้ง เอาไว้อันนี้ ไปทอดกรอบกัน กินก็อร่อย อี่ป้ออี่แม่ ปี้น้อง ปู่ย่าตายาย ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย กู้คู่กู้คนนะครับ ใผตี้มาผ่อบ่าเดี่ยวนี้ก็ <sighs> ฝากกดไลก์ กด Subscribe หื้อตวยเน่อ เปิ้นฮ้องแมงอะหยังบ่ฮู้ <sighs> โอ้ จะสุดตางแล้วบ่เฮ้ย ก่ำลังได้สองสามตั๋วนี่ เซาะหามันตึงบ่ปะบ่เฮ้ย โอ้ มีไหนบ่ อีดบ่เฮ้ย <laughs> วิ่งไปวิ่งมาก็อีดอะกะ ไม่ใช่เดินไปเดินมาหรอ เดี๋ยวพวกผมจะไปหา ทุย เดี๋ยวพวกผมจะไปหาแหมตี้เน่อ ตี้นี่มันบ่มีละ เซาะจ๋นบ่ซอดบ่เสี้ยง ปะสองสามตั๋วบ่ได้ งั้นเอาภาษาภาคกลางดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพวกผมจะไปหากันอีกที่หนึ่งนะฮะ เพราะที่นี่มันสุดทางแล้ว หาไม่ค่อยเจอ ไม่ใช่ไม่ค่อยเจอ มันไม่เจอเว้ย ตัวนี้ก็ออกไปแล้วเนี่ย เนี่ย โดนหลอก โอ้ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย หรือเป็นเพราะผมหาไม่เก่ง มันก็เลยซ่อนเก่ง <laughs> เราต้องเก่งกว่ามันปะ น่าจะใช่ ถ้าเราไม่เก่งกว่ามัน มันก็จะซ่อนเก่งแล้วเราจะหาไม่เจอ อย่างนี้ปะ ไป เราไปหาตรงนู้นดีกว่า พอแล้ว ตรงนี้ไม่มีว่ะ โอ้ย เสียเวลาตั้งนาน เอ้า ได้ตัวเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมสต็อปวิดีโอไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ เจอแล้วนะฮะ หนึ่งตัว สวยๆ งามๆ เลยนะครับผม นี่ ดึงออกมาเลยครับผม โอ้โห สวยงาม มันน่าจะเพิ่งออกมามั้ง เจออีกตัวนึงแล้วนะครับผม ถ้าผมเจอผมก็จะถ่ายให้ดู วิธีเก็บ ก็แค่ดึงแค่เนี้ย ง่ายมากเลยครับผม ทำกินที่เองที่บ้านอร่อยอร่อย ใส่ชูรส ใส่พริก ใส่เกลือ โอ้ แล้วก็ทอดนะครับผม อร่อยมากเลย <laughs> จริงเหรอ อร่อยจริงเหรอ ไม่จริงอะ จริงๆ เราก็ทอด เราอยากจะทำเมนูอะไรก็ได้นะ ทอดให้กรอบๆ หรือไม่ก็จะไปจี่ในไฟก็ได้ หรือว่าจะไปทอดแล้วก็ตำ ตำ ตำ ตำเป็นน้ำพริกก็ได้นะครับ มันก็ทำได้หลายเมนูอะ แล้วมันแล้วแต่เราชอบ โอเค เรามาหากันต่อนะครับผม ฮั่นแน่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย เจอแล้วนะครับ ตัวที่สาม <laughs> เหมือนเอเลี่ยนว่ะ หน้าตาเหมือนเอเลี่ยน ออกจะหลอนๆ น่ากลัว น่ากลัวหน่อย <laughs> หากันต่อ นี่ไง เจออีกละ โอ้โห หมานเด้อครับพี่น้อง พูดภาษากลางดีกว่า พูดติดอ่างอยู่นั่นแหละ แหม เอ๊ะ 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 มันอยู่ที่ไหน เอ๊ะ เอ๊ะ มันทำอะไร หรือว่าพวกมันหายไปกันหมด มันจะบินไปกลางคืนได้ยังไงล่ะ มันบินไปไม่ได้ เพราะปีกมันยังไม่กล้า เอ้ย ปีกมันยังไม่แข็งไง จ๊ะเอ๋ ไม่เจอครับผม จ๊ะเอ๋ไปงั้นแหละ หาไปเรื่อย มันจะมีอีกไหมนอ ถ้ามันมีอะที่เดียวประมาณสี่ห้าตัวเลยนะ แต่ถ้าไม่มีก็คือแบบ วิ่งหาอยู่นั่นแหละ มันก็ไม่เจอนะครับผม ถ้ามันจะเจอมันก็เจอ เจอแบบดื้อๆ เลย เจอแบบง่ายๆ easy easy ประมาณนั้น เนี่ย ถ้าผมหาจริงๆ จังๆ มันก็ไม่เจอ แต่แบบถ้าหาเล่นๆ มันก็จะเจอนะ จริงปะเนี่ย ไม่จริงอะ ก็หาตามปกตินี่แหละ เนี่ยมันจะออก มันก็หนีตายอะเนาะ มันก็รักชีวิตของมัน เดี๋ยวผมถ่ายอีกทีหนึ่งแล้วกัน เจอแล้วฮะ อีกตัวหนึ่ง นี่ฮะ กางปีกออกมาแล้วด้วย ไม่ใช่สองตัวนะ มันเป็นตัวเดียว อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นคราบของมัน ก็มีอยู่นะ แต่ว่ามันจะมีไม่เยอะอะ มันต้องสายตาดีอะ ดีแบบสุดๆ เลยอะ แต่ด้วยความที่ว่าผมแบบสายตาไม่ค่อยดีไง มันต้องมองแบบค่อยๆ อะ มันถึงจะเจออะ ไม่งั้นก็ไม่เจออะ มองผ่านๆ อะไรเงี้ย มันก็พลาดไปหลายตัวอะไรเงี้ย ถ้าจะให้เก็บหมดแบบ 100% มันคงเป็นไปไม่ได้อะ มันก็ต้องมีแบบตัวที่พลาดบ้างอะไรเงี้ย เนี่ย มันหายาก ของกินตามบ้านนอกนะครับผม มันจะหายากแบบนี้แหละ <laughs> กว่าจะได้กิน เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะครับ นี่ โอ้ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> โอ้ย หามาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย แต่ในคลิปมันจะเห็นเป็น 16 นาทีนะ <laughs> เจออีกแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็งาม มันก็งามทุกตัวแหละป่าวะ เนี่ย กล้องมันชอบไม่โฟกัสอะ ประมาณนี้ฮะ โอเค ลุยกันต่อครับผม ไหนนะ ตัวใหญ่ๆ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ บิ๊กเบิ้ม พี่บิ๊ก อันนี้เป็นเดอะบอสเลย สองตัว นี่ฮะ ตัวใหญ่ เท่าหัวแม่มือเลยเนี่ย มันแฉะๆ ว่ะ มันน่ากินปะเนี่ย <laughs> เอาไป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  หามาชั่วโมงกว่าเพิ่งจะได้ โอ้ ตัวดำเลย หามาชั่วโมงกว่าแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็น 8 โมงครึ่งฮะ เมื่อกี้มา 7 โมงครึ่ง เพิ่งได้ยังไม่ถึง 2 ขีดหรอก <laughs> ยังไม่พอกิน เดี๋ยวไปหาอีกที่หนึ่งนะฮะ ตรงนู้น ตรงนู้น มันดำเว้ย มองไม่เห็นเว้ย หาหมดแล้ว ไม่มี โอเค one two three four five เราจะไปโผล่อีกที่หนึ่งเนี่ย เดินเข้าป่าเลย ป่าจริงๆ นะครับผม ไม่ใช่ป่าเล่นๆ ที่เราหาก็คือเราจะหาในส่วนที่เขาจะเผาแล้วนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ เขาเผาแล้ว ไม่ใช่จะเผา ไปหาในส่วนที่เขาเผาแล้วฮะ มันก็จะมีออกมานิดๆ หน่อยๆ <sighs> นี่ฮะ มันจะดำๆ เห็นไหม ตรงที่เขาเผามันจะดำๆ ไอ้ที่ดำๆ แบบนี้เขาจะเอาไว้ปลูกข้าวกันนะครับ เจอแล้วนะครับหนึ่งตัว <sighs> กว่าจะเจอก็เล่นเอาเหนื่อย ตัวนี้กางปีกออกมาแล้วเห็นไหม ปีกสวยมาก จะเจอที่ไหนอีกนะฮะ ลุ้นพร้อมๆ กันนะฮะ ผมก็ลุ้นด้วย เพิ่งจะเจอตัวที่สอง นี่นะฮะ ตัวที่สอง อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ มาแก้แล้ววะ เปิดดิ อะไรวะเนี่ย เจอแล้วครับท่านผู้ชม ใส่ในถุงละ ได้ถุงมาละ โอเค หาต่อกันนะ เจออีกแล้วครับผม โฟกัสก็ไม่ชัดเนาะ ถ้าไม่ใส่ที่มือ นี่ โอ้โห ใส่ในถุงไป จิ้งหรีดก็ร้องเนาะ จิ้งหรีดร้องเพลงใช่ไหม <laughs> ไปกันต่อครับผม เจอแล้วฮะ อีกตัวนึง นี่ ตัวนี้ยืนเกาะร่างตัวเอง โอ้โห ปีกใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วนะเนี่ย พรุ่งนี้เช้านี้บินได้เลยเนี่ย แต่เอาจริงๆ มันก็บินได้ทุกตัวปะวะ พอถึงตอนเช้าอะ แต่เราก็จะมาเก็บมันไปกินกันนะครับผม นั่นแน่ เจออีกตัวนึงแล้วครับผม นี่ก็ออกมาจากเงาตัวเอง เฮ้ย เงามันขยับได้ปะวะ คิดไปเองนะ ผีมีที่ไหนกลางคืนแสกๆ ใกล้หมู่บ้านฮะ ตรงนี้ไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่ มันก็เลยไม่น่ากลัว <laughs> แต่ถ้าไกลจากหมู่บ้านนี่มันก็ไม่แน่ มันก็ต้องมีบ้างแหละครับ ที่กล้ากลัวๆ หน่อย ไม่เจอเลยครับผม ผลสรุปออกมาแล้วนะฮะ ก็ได้นิดหน่อย มากระดา ตัวนี้
มาสูงวะ มาเคย มาเคยท่อง มาเคย มาเคยเตาเวเฮายะมาอังเวมาสูงวะ นี่ ที่นี่
ทีเร็วๆ เห็นฮะ ที่มันสีดำๆ นี่มันเป็นฉี่ของมันนะครับ ฉี่
นก
อะไรดูไม่น่ากินเท่าไหร่ ยึกยักกระดึกกระดึบ ประมาณนี้ โอ้โห อุตส่าห์หามา ตอนนี้ก็ไปเป็นเวลา 3 ทุ่ม 12 หาตั้งแต่ทุ่มครึ่ง ถ้วยหนึ่งยังไม่ได้เลย
นี่ ปอมักมวนตาเดา เดา นี่เดา ก็เฮานอนเน่น นี่เดา <laughs> แต่เปิดตาแค่นี้ นี่แค่นี้ นี่เฮากูหามา